เครื่องมือไร้สายที่แรงที่สุดในตอนนี้เพราะว่ามันสามารถใช้แบต 40 โวลต์ได้ มันก็คือตัวที่ผมใช้อยู่นี่แหละ ส่วนตัวผมยังไม่เคยใช้เลยนะแบรนด์ Rowel แต่บังเอิญเนี่ยเจอเพื่อนๆที่เคยใช้มาแล้ว ก็เลยขอความรู้เขาสักหน่อยว่ามันดีตรงไหน
ตอนนี้เราไม่เลิกเป็นช่างแล้วเนาะ
เลิกเป็นช่างแล้ว
เป็นสายพ่อบ้าน
เอาดีด้านล้างพื้น จะเปิดบริษัททำความสะอาด
ตัวไหนที่ Rowel มันตอบโจทย์สายพ่อบ้านเราบ้าง
จริงๆตัวนี้ 110 บาร์มันเล็กดีพี่
แบกง่าย
ใช่แบกง่ายตัวเล็กนิดเดียวราคาถูกด้วย ถูกที่สุด นี่เคยรีวิวมาเลย 2,000 กลางๆ ได้ 110 บาร์อุปกรณ์ครบ สายยาว 10 เมตร
แล้ว มันปรับให้เบาได้ไหม
ถ้าจะเอาแบบปรับแรงดันได้จะมีอีกตัวหนึ่งเป็นที่ปรับแรงดันได้
ยกดิลองยก ยังยกไหวไหม
ปรับล็อกได้ทุกคน
เอ๊ะผมดูเห็นมีตัดต้นไม้ด้วยนี่
ผมก็มาแรงเหมือนกันพี่ ผมตัวตึงเลยตัดต้นไม้ตอนเนี้ยผมตึงสุดแล้ว
เฮ้ย แล้ว Rowel มีไหมงานสวน
มี
อันนี้แม่บ้านก็ทำได้ดิ
ใช่ อันนี้เบาดีครับ
แล้วถ้าเกิดเป็นพ่อบ้านนะ
ตัวนี้เลย 11.5 นิ้วโคตรยาว
11.5 ไม่ผิดกฎหมาย
ไม่ผิดกฎหมายใส่แบตก้อนเดียวตัดได้เลย เบาด้วยจาน
เลื่อยโซ่เหรอนะครับที่แนะนำจริงๆอ่ะก็คือการตัดอลูมิเนียมนะครับผมก็ตัวนี้จะเป็นตัวที่คลายเศษได้ดีเลยสำหรับช่างอลูอ่ะอีกหนึ่งเคสนะครับ แต่ว่าอาจจะช้ากว่าเครื่องตัด
แล้วข้อดีอ่ะ
ในการตัดมันสามารถตัดได้เที่ยงตรงครับสำหรับตัวนี้นะครับผม
องศาได้ไหม
องศาปรับได้ครับปรับองศาได้ ถ้าเป็นเครื่องตัดของช่างอลูมิเนียมก็จะมีเครื่องเสียงดังสำหรับตัวนี้นะครับเสียงเงียบไม่ดังเลยครับผม
แนะนำเลเซอร์พี่หน่อย
งานฝ้ามันจะต้องหาแนวฉากแนวดิ่งอะไรประมาณพวกนี้ครับยึดแขวนได้นะครับ
จำเป็นต้องเส้นเยอะๆไหมหรือเราเอาแค่เส้นระดับ
เส้นเยอะๆจะมีประโยชน์มากแล้วก็จะทำงานสะดวกมากกว่า
เนี่ยนะ
มันใช้ง่ายครับ งานฝ้าเวลาตัวหาแนวระนาบมันจะง่าย
แต่ถ้าช่างมีเนียมก็แค่นี้พอ
แต่ถ้าจะให้ผมแนะนำนะสำหรับช่างกระจกอลูมิเนียมใช้สว่านตัวนี้เลยครับแพ็คคู่ 16 โวลต์แต่ถ้าเป็นแนวลุงรักจริงเนี่ยต้องใช้ 40 โวลต์เท่านั้น
เคยอยู่วงการยางรถยนต์ไหม
เคยก่อนใช้กากบาท
ใช้เวลานานมั้ยกว่าจะลักล้อรถได้อะ
3 นาทีก็หมดแล้วถอดน็อตนะ
เฮ้ยไวจริงวะ
เชื่อลุงแล้วใช่ไหม
เชื่อล้อหาย
ไม่เชื่อลุงจะไปเชื่อหมาที่ไหน
ทฤษฎีโวลต์มันเยอะกว่า มันทำไมถึงทำให้ตัวมอเตอร์เนี่ยมันไม่ร้อน
เป็น 40 โวลต์ละแรงดันสูงกระแสจะต่ำคิดง่ายๆแรงดันสูงกระแส
กระแสนี่หน่วยเป็นแอมป์
ใช่ครับแรงกระแสเป็นแอมป์ครับ
อ๋อเหมือนเวลาเราเดินไฟบ้านใช่ไหมถ้าแอมป์ต้องสูงสายไฟต้องใหญ่
ใช่
เพราะว่าถ้าสายไฟเล็ก
มันจะร้อน
อ๋ออย่างนี้ถ้า 40 โวลต์มาเครื่องมือมันก็แบบใช้งานถึกกว่าเดิม
ใช่คือมันแรงขึ้นด้วยนะแล้วก็ทำให้แบบว่าความร้อนของมอเตอร์คือลดน้อยลงเพราะว่ากระแสมันต่ำกว่าเมื่อเทียบกับพวก 20 โวลต์ แรง
และ Rowel ZX Series ก็สร้างความมั่นใจให้กับช่างอย่างเรานะ โดยเขาจะรับประกันตัวเครื่องมือ 3 ปี และรับประกันแบตเตอรี่ 2 ปี และสามารถไปทดลองจับไปทดลองใช้ได้ในงานไทยวัสดุ BNB Home ที่ Impact Arena เมืองทองธานีฮ7และฮ8ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 7 ธันวาคมเลยนะ